เช้าวันที่สอง พวกเราได้แวะไปนมัสการอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะเดินทางสู่ค่ายเนินวง ซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปเพียงใช้เวลาเดินรถไม่เกินสิบนาที
ก็ สมัยนั้นพระเจ้าตากนะครับเป็นกรมวชิรปราการอยู่นะครับนำทหาร มาห้าร้อยคนนะครับตีฝ่ามาเรื่อยนะครับแล้วก็เดินทางนะครับมาถึงเมืองจันทบุรีนะครับก็ได้ส่งราชสารมาทูลขอเมืองจันทร์ว่าอยากให้เมืองจันทร์ร่วมมือกับท่าน เป็นที่รวบรวมให้พลนะครับแต่เจ้าเมืองจันทร์ไม่ยอมนะครับก็ถูกยุแยงจากพวกเสนาอามาตย์นะครับว่าพระเจ้าตากเนี่ยเป็นกบฏ อะไรพวกนี้นะฮะพระเจ้าตากก็เลยไม่มีทางเลือกก็ต้องทุบหม้อข้าวหม้อแกงเข้าตีเมืองจันทร์นะฮะ
ค่ายเนินวง นอกจากจะสร้างเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงพระเจ้าตากสินแล้ว ยังใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ รวบรวมผลงานการค้นคว้าโบราณคดีใต้น้ำซึ่งได้เก็บรวบรวมโบราณวัตถุที่นอนแช่นิ่งใต้น้ำทะเลอันหนาวเหน็บนานนับร้อยปีมาเก็บรักษาไว้ เพื่อเปิดให้ประชาชนผู้สนใจได้เข้ามาเยี่ยมชม
จะเป็นอาหารนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับ บางครั้งเขาจะใช้การถนอมอาหารไปนะครับอันนี้เราจะพบนะฮะปลาร้านะครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบัน
คาบเกี่ยว คาบเกี่ยวระหว่างประเทศ
แต่มันบอบบางมากนะครับเพราะข้างในมันไม่มีอะไรแล้วฮะมันเหลือแต่เปลือก
สยามกับประเทศไทยเลยนะเนี่ย
ฝ่อแล้ว
สูบออกป่ะฮะ
เรือสำเภาที่เห็นนี้สร้างขึ้นตามแบบเรือโบราณที่กู้งมได้ในทะเล โดยมีขนาดเท่าของจริง ซึ่งผู้สร้างได้นำมาตั้งแสดงไว้เพื่อให้ผู้คนได้ศึกษาถึงการใช้ชีวิตบนเรือและการขนส่งสินค้าในสมัยโบราณ
เหมือนนะฮะคือว่ามันจะอยู่ในตามธรรมชาติ ใบอย่างใบใหญ่นะครับจะเอาไว้ใบเล็กเนี่ยใส่ลงไปข้างในด้วย
เอาไว้ค่ะ อ๋อจะได้ปริมาณเยอะ
อ่าจะได้ปริมาณเยอะนะครับ
หลังอาหารกลางวัน พวกเราเดินทางสู่อำเภอแหลมสิงห์เพื่อเข้าชมการแสดงของโลมาแสนรู้ที่ โอเอซิส ซีเวิลด์ พวกเรามาถึงที่ โอเอซิส ก่อนการแสดงจะเริ่มขึ้นเล็กน้อย ดาวกับตักจึงถือโอกาสไปสัมผัสกับโลมาอย่างใกล้ชิดก่อนใคร การแสดงของโลมาที่ โอเอซิส ซีเวิลด์ มีขึ้นทุกวันวันละไม่ต่ำกว่าห้ารอบ โดยในแต่ละรอบจะมีการแสดงราวครึ่งชั่วโมง ซึ่งจะเป็นการแสดงของโลมาพันหัวบาทและปากขวด สลับกันรวมแล้วกว่าสิบรายการ ซึ่งแต่ละรายการก็สร้างเสียงหัวเราะและเสียงปรบมือจากผู้ชมอย่างพร้อมเพรียง